พามาทำกบส่ายเอาไว้ใช้งานกันครับ กบส่ายตัวนี้ผมจะตัดปาก หกสิบ องศานะ จากนั้นผมก็จะนำไปเหลา ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำกบส่ายแล้วมันไม่ส่ายแต่กลายเป็นกบกระโดดแทน หรือบางคนทำกบส่ายแล้วมันมุดน้ำก็มี บางทีทำเสร็จแล้วเลื้อยมาบนผิวน้ำไม่มี action อะไรเลยก็มี ดังนั้นความลับของกบส่ายก็คือการเหลา เวลาเราเหลากบส่ายให้เราเหลาจากหลังลงมาหาท้องนะครับ ตัวนี้ผมเหลาแบบหยาบๆเสร็จแล้วนะ ต่อไปผมก็จะขัดหยาบด้วยตะไบก่อน มันจะช่วยให้ชิ้นงานของเราเป็นรูปเป็นร่างได้ง่ายขึ้น ทุ่นแรงเราได้เยอะ เสร็จแล้วผมก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึง ด้วยการใช้เครื่องขัดแบบนี้เลยนะ ถ้าใครไม่มีเครื่องขัดแบบนี้เราก็สามารถใช้กระดาษทรายแล้วขัดด้วยมือเปล่าก็ได้ มาถึงตรงนี้ก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัด เพื่อเก็บความละเอียดของพื้นผิวมัน จากนั้นก็ mark จุดสำหรับเจาะเพื่อเอาไว้ใส่ลวด การเจาะรูก็มีผลต่อ action ของกบเหมือนกันนะครับ ต่อไปคือการเจาะท้องเพื่อใส่ตะกั่วถ่วงน้ำหนัก หรือการใส่ตะกั่วเพื่อทำให้มันทรงตัวไม่ให้มันหงายท้องนั่นเอง เทคนิคการเจาะท้องให้วัดกึ่งกลางของตัวกบก่อน จากนั้นให้เจาะต่ำกว่ากึ่งกลางที่วัดเอาไว้ลงมานิดนึง ถ้าใครฟังแล้วงงก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะผมเองก็เริ่มงงเหมือนกัน จากนั้นคือการใส่ลวด การใส่ลวดไม่น่าจะยากคิดว่าใครๆก็สามารถทำได้ อัดช่องโหว่ด้วยขี้เลื่อยเสร็จแล้วหยอดด้วยกาวร้อน เสร็จแล้วมาใส่ตะกั่วตรงท้องสำหรับถ่วง แต่ของผมจะใช้เป็นลูกปืนแทนนะ ใช้ผงถ่านปิดรูให้เรียบร้อยแล้วทาด้วยกาวร้อน ขัดเศษกาวเศษขี้เลื่อยเศษผงถ่านออก ตรงนี้ขัดเบาๆนะครับ ไม่งั้นตัวกบของเรามันจะสึกนะ เสร็จแล้วเคลือบด้วยกาวร้อน เคลือบทั้งตัวเลยนะครับ จากนั้นก็นำไปขัดคราบกาวออกอีกรอบหนึ่งนะ แต่ของผมผมขี้เกียจผมก็จะนำไปทำสีเลย หลังจากแห้งสนิทก็นำมาประกอบกับตัวเบ็ดและติดพู่ให้เรียบร้อย คลิปนี้ทำไมมันยาวแบบนี้วะ ที่จริงก็อยากลงรายละเอียดให้ลึกกว่านี้นะ แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ดังนั้นเทคนิคที่ผมพาทำไปทั้งหมดเป็นเพียงเทคนิคพื้นฐานเท่านั้น ที่เหลือก็อยู่ที่ทุกคนจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ